เดี๋ยวเกี่ยวปะ
นี่เราจะมาทำการ แหย่ไข่มดแดงนะครับนี่
สองห้าหนึ่งบอลลุงไม่ลังเดียว
วิถี พื้นบ้านนะครับ นี่ก็หากิน
ยังหนักเลย
ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ความเสี่ยงก็มีนะครับ เสี่ยงจาก มดแดงกัดนะครับ นี่ โอ
อุ้ยมัน้มีเขาแย่แล้วอะแต่แย่ไม่ถึง อุ้ยหลายอยู่ลุงโอ้ยมีแต่ไข่เป้งๆเลย
โอ้โห นี่ครับ
โอ้ เคาะเคาะเคาะ
อือหืออือหือ
อืม เยอะเลยเยอะเลย
ตัวนี้คุ้มนะครับรังนี้คุ้มมากเลย
โอ้โหยังเยอะเลยนะขาวโป๊ะเลยยังไม่หมดยังไม่หมด
อือหือรังนี้แป๊ด
ยังไม่หมดโอ้โหหนักแล้ว
แป๊ดมาดูรังนี้ โอ้โห สุด
มีมี ขยาวขยาวขยาว
สุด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 อือหือนี่ครับ โอ้ นี่ครับ แต่ก็จะเจ็บไข่หน่อยนะครับ
มีมี
มีคนถามว่า แหย่ไข่มดแดงทำไมเจ็บไข่นะครับ นี่ดู
มีมียังบ่หมดลุงยังบ่หมด
เพราะว่าก็จะสั่นนะครับ
แอม เข้ามาไหมเข้ามาไหม
สั่น
มีมี
นี่ครับปลากระเยา
มาลง
เขยาก็มาแล้วมาแล้ว
อเล็กเล็กมึงไปฝั่งนู้นเลย
นี่มาดูกันนะครับ
ไหนอะไหนวะ
ขาวลาก
โอ้ย
อะไร
กูไม่
อ้าว
อเล็กรถมาไปนู่นเลยเข้าไปข้างใน
โอ้ย เดี๋ยวป้าคุณ
เกมพลิกล็อกนะครับ <laughs> อ๋อมีนี่ลุงลุง
ไม่มีเลย
อ๋อ
เอาคือบ่มีคือว่าขาวลาก
เออ
เอาให้หมดเลย
คือเห็นสี